กดขอแล้วค่ะน้องบอกกดขอแล้วค่ะพี่หน่อง
อ่ะกดขอ มันมีแต่เนี่ย
น้องไมค์กดมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอยู่นัตตี้หนิงเนี่ยนะ มิสไค เกโซฝนฝน
อยากเห็นหน้าคนตั้งชื่อ
น่าจะอ่าเจอแล้ว ใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
เอ๊ะ จริงปะเนี่ย
ใช่คุณนายหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสวัสดี
อาหา
อืม ดูจากหน้า
เดี๋ยวเอาเรียว
ไม่สงสัยเลยว่าทำไม
ไม่ก็เห็นหน้าพี่หน่องปุ๊บก็ต้องแบบโหนกนูนต้องมา
ไม่ใช่แล้ว
มันต้องมีการอะไรเกิดขึ้นถึงของน้องโหนกนูนมาเลยต้องโหนกนูนก่อนอะไรเงี้ย
ทำไม เห็นหน้าพี่แล้วโหนกนูนขึ้นมาเลยเหรอหรือยังไง
ใช่ เป็นชื่อแรกเลยค่ะโหนกนูนมาในหัวเลย
มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา
ตอนแรกจะตั้งว่าน้ำนองนะ
น้ำอะไรนะ
น้ำนอง
ไม่ใช่คน ดีพี่ พูดเลย เราอะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
ดูหน้าตาก็ไม่ใช่คนดีแล้ว
น้ำนอง
ซื้อที่
ซื้ออะไรก็หมดอ่ะพี่ หน่องไม่น่าซื้อเลยอ่ะ
ซื้ออะไร ขายดีไงขายไง
มาไปสั่งไอ้นี่แล้วนะที่ติดแมสอ่ะ
เฮ้ยแต่ดีที่ติดแมสคือดีมากพี่เอาไปแจกเพื่อนต่างประเทศคือชอบกันทุกคนเลยแบบ
ใช่เดี๋ยวต้องลองดูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งแล้วแหละ สั่งไปประมาณสองอาทิตย์แล้วของไม่มาถึงเลยพี่หน่อง
เออบทเออบทมาเลยเนี่ยด่ามันมันอยู่ในนี้แหละไหมคะ
ยอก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  บอกไปในไลน์อยู่ว่าถ้าแถมลายเซ็นแบบนักวอลเล่นะจะแบบซื้อสักสิบกล่องเลย
แมสเหรอ ไอ้ที่ติดแมสเหรอโอ้โหลำบากมันวิ่งมาหาพวกพี่อีกไม่เจอกันไม่เจอกันกับแม่ค้า
ใช่ ใช่ใช่ที่ติดไหม โอเค พี่หน่องไลฟ์กับพี่หน้าต่อเลยก็ได้นะคะอันต่อไปเดี๋ยว
พี่หน่องรักกับพี่หน้าต่อเลยก็ได้
ไอ
อะไรพี่
ฉันมา
พี่ฟังไม่ได้
กองของกองทำไมเนี่ย
อ๋อพี่หน่องไลฟ์กับพี่หน้าต่อเลยก็ได้อ๋อโอเคโอเค
ใช่ รักกันอยู่
อ่ะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถ่ายค่ะถ่าย
เรามาซื้อของเขาอย่างเดียวเรามีอะไรขายไหมเนี่ย
ไม่เหรอ
อ่า
ขายตัวเองได้ไหมอ่ะ
อ่ะขายได้อ่ะเปิดโอกาสหนึ่งนาทีขายตัวเองขายเลยค่ะ
เอ่อลองชิมได้ค่ะไม่อร่อยไม่พอขอเพิ่มได้
ชิมได้ด้วยเหรอ ไม่อร่อยทำไมนะ
ไม่อร่อยไม่พอขอเพิ่มได้ เปิ้ลรอบได้
ถ้าไม่อร่อยอ่ะ
อะ
ถ้าชิมแล้วไม่อร่อยอ่ะ
ถ้าไม่อร่อยก็ทิ้งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอามากินใหม่
อ้าวโอเค
ปรับปรุงสูตรถ้าไม่อร่อยนะไม่ไปปรับปรุงสูตร
ใครสนใจซื้อของก็ เออใครสนใจซื้อของก็ไปหลังไมค์คุยกันเอานะ
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวไมค์ขอแคปไว้หน่อยนะคะ
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวไปดูแลเดี๋ยวไปป้อนนมน้องหนกนูนรอเลยเออคุยกันไปก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคบ๊ายบายจ้ะ
ควร
บ๊ายบาย
ออกยังไงอ่ะ
เออออกยังไงไม่รู้ที่พี่ไม่รู้เหมือนกันเราต้องออกเองอะ
เอาใส่ฟิลเตอร์ได้เหรอโถย
โอ้ยคุยจนจะจบแล้วจะไปใส่ฟิลเตอร์อะไรตอนนี้
ไม่ออกไม่ได้อ่ะ ออกไงอะคะ
ออกไม่ได้ก็อยู่นี่แหละ
กดกากบาทหรือเปล่า
กดกากบาท
มีปะ
กดกากบาทอ่าโอเคค่ะ
ข้างบน
เห็นหน้าแล้วไม่สงสัยแล้วทำไมตั้งชื่อน้องได้
เห็นหน้าปุ๊บรู้แล้วรู้เลยใช่ไหมคะ
รู้เลยอืม
<laughs> ตลก
สินเสมอกันทั้งสามคน
พูดเก่งมาก
<laughs> เออคุยเก่งนะ
<laughs> ใช่ค่ะ พูดเก่งมาก